ถ้ามีผ้าผืนหนึ่ง ที่ทุกคนบอกว่ามันต้องสาป แต่เมื่อเจ้าของใหม่ได้สัมผัส กลับค้นพบว่ามันสามารถปลดปล่อยพลังมหาศาล ช่วยชีวิตคนทั้งหมู่บ้านได้ แล้วที่แท้จริง ผ้าผืนนั้นเป็นพรจากสวรรค์ หรือกับดักจากความมืดที่รอวันกลืนกินวิญญาณผู้ถือครอง เรื่องราวลึกลับนี้คุณต้องฟังให้จบ นิทานผ้าที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นผ้าต้องสาปกลับกลายเป็นผ้าวิเศษที่ช่วยชีวิตคน ในหมู่บ้านเล็กๆกลางหุบเขา มีข่าวเล่าลือถึงผ้าผืนหนึ่งที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นผ้าต้องสาป ผู้คนต่างหวาดกลัว ไม่มีใครกล้าแตะต้อง ผ้าผืนนั้นถูกพับเก็บอยู่ในหีบไม้เก่า กลิ่นอับชื้นลอยออกมาเมื่อเปิดฝากล่อง เส้นใยสีหม่นคล้ายมีเงาดำเคลื่อนไหว เหมือนมีชีวิต คืนหนึ่ง เมฆหนาทึบปกคลุมท้องฟ้า สายลมเย็นพัดแรงจนต้นไม้โอนเอ็น ชายหนุ่มชื่อคเชนเดินผ่านบ้านร้างหลังหนึ่ง เสียงดังครืดคราดจากในบ้านเรียกความสนใจของเขา หัวใจเต้นแรง ฝีเท้าเริ่มช้าลง แต่ความอยากรู้อยากเห็นกลับผลักให้เขาเดินเข้าไป ในห้องมืดสลัว แสงไฟจากตะเกียงเก่าเพียงดวงเดียวส่องลอดเข้ามา คเชนเห็นหีบไม้ที่คนทั้งหมู่บ้านร่ำลือ มือของเขาสั่นเมื่อแตะที่ฝากล่อง เสียงไม้เสียดสีกันดังเอียด เมื่อฝาเปิดออก ผ้าสีเทาหม่นคลี่ออกมาเองราวกับมีแรงลมจากข้างใน สายตาของเขาพบกับลวดลายที่เหมือนเปลวไฟกำลังเต้นรำ ทันใดนั้น เสียงกระซิบแผ่วเบาดังใกล้หู ทั้งๆที่รอบตัวว่างเปล่า ผิวหนังของเขารู้สึกเย็นวาบ เหมือนหยดน้ำแข็งแต่ลงกลางสันหลัง ลมหายใจเริ่มถี่ ความกลัวจู่โจมเหมือนเงามืดกำลังโอบรัดร่างกาย เขาก้าวถอยหลัง แต่สายตากลับถูกตรึงไว้กับผ้าผืนนั้น เส้นใยเริ่มส่องประกายเรืองแสง ลมในห้องหยุดนิ่งราวกับเวลาแข็งตัว เสียงหัวใจของเขาดังก้องในหู ตึกตึกตึก ทุกอย่างรอบตัวเงียบงันเกินไป จนเขารู้สึกว่าตนเองไม่ใช่คนที่อยู่ในห้องเพียงลำพัง แล้วในเสี้ยววินาที บางสิ่งจากภายในผ้าพุ่งออกมา แสงแวบจ้าจนดวงตาของเขาแสบพร่า ความหนาวเยือกเปลี่ยนเป็นร้อนวูบ เหมือนเปลวเพลิงกำลังห้อมล้อมตัวเขาไว้ คเชนยกแขนป้องหน้า และเมื่อเงยขึ้นมอง เขากลับพบว่า ผ้าผืนนั้นไม่ได้เผาไหม้เขา ตรงกันข้าม มันลอยหมุนรอบร่างกาย เหมือนกำลังปกป้องเขาจากบางสิ่งที่มองไม่เห็น เงาดำหนาทึบคืบคลานจากมุมห้อง รูปร่างบิดเบี้ยวจนไม่อาจบรรยายได้ เสียงกรีดร้องต่ำลึกดังสะท้อนในอก เหมือนเสียงโลหะเสียดสีกับกระดูก คเชนแทบขยับไม่ได้ ขาทั้งสองหนักราวกับถูกฝังลงดิน แต่ผ้าผืนนั้นกลับขยับคลี่ออก ห่อหุ้มเขาด้วยความอบอุ่น เหมือนมีอ้อมแขนที่คอยโอบกอด แสงจากผ้าสว่างขึ้นเรื่อยๆ จนเงาดำเริ่มสั่นสะท้าน มันกรีดร้องลั่น พยายามถอยหนีไปตามผนัง คเชนหลับตาแน่น เสียงหัวใจเต้นประสานกับเสียงผ้าที่สะท้อนกังวาน เหมือนมีพลังบางอย่างไหลผ่านเส้นเลือดของเขา แรงสั่นสะเทือนทำให้ฝุ่นร่วงหล่นจากเพดาน บ้านทั้งหลังสั่นสะเทือนราวกับจะถล่มลงมา เมื่อเขากล้าเปิดตาอีกครั้ง เงาดำหายไปสิ้น เหลือเพียงกลิ่นไหม้จางๆลอยอยู่ในอากาศ และผ้าที่ลอยอยู่ตรงหน้า กลับค่อยๆร่วงลงสู่มือเขาอย่างสงบ สัมผัสนั้นอุ่นแปลกประหลาด ไม่ใช่ความหนาวน่าขนลุกที่ผู้คนเล่าลือ เขาได้ยินเสียงกระซิบอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ชัดเจนและอ่อนโยน ข้าไม่ใช่คำสาป ข้าคือผู้พิทักษ์ ดวงตาของคเชนเบิกกว้าง เหงื่อชุ่มทั่วหน้าผาก แต่ความกลัวกลับแปรเปลี่ยนเป็นความสงสัยปนศรัทธา เขากำผ้าแน่น และทันใดนั้น ภาพหนึ่งก็ปรากฏขึ้นในใจ ภาพของหมู่บ้าน ไฟกำลังลุกไหม้ เสียงผู้คนกรีดร้องขอความช่วยเหลือ คเชนสะดุ้ง ร่างกายสั่นเทิ้มเมื่อรับรู้ว่า ผ้านี้ไม่ได้เพียงปกป้องเขา แต่มันกำลังเตือนถึงภัยพิบัติที่กำลังใกล้เข้ามา เสียงสายลมภายนอกพัดแรงขึ้น หน้าต่างบ้านร้างสั่นโครมดังไม่หยุด แสงจันทร์ลอดผ่านเมฆดำ ส่องลงบนผ้าที่ส่องประกายราวกับเปลวเพลิงศักดิ์สิทธิ์ หัวใจของคเชนเต้นแรงอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่เพราะความกลัว แต่เป็นเพราะเขารู้ว่า ชีวิตของผู้คนทั้งหมู่บ้าน อาจขึ้นอยู่กับเขา และผ้าผืนนี้ เขารีบออกจากบ้านร้าง เสียงฝีเท้าวิ่งกระทบพื้นดินก้องกังวาน ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยแรงกดดัน ท้องฟ้ามืดครึ้มเหนือศีรษะ ฟ้าแลบแวบวาบเหมือนสัญญาณเตือนจากสวรรค์ และเมื่อเขาก้าวเข้าสู่เขตหมู่บ้าน สายตาที่เต็มไปด้วยความตกใจ ก็ตกอยู่บนภาพที่เขาเคยเห็นในใจ ไฟจริงๆกำลังลุกลามเผาโรงเก็บเสบียง ผู้คนแตกตื่นวิ่งวุ่น เสียงเด็กร้องไห้ดังระงม ความวุ่นวายปกคลุมไปทั่วทุกทิศทาง คเชนกำผ้าวิเศษไว้แน่น และในเสี้ยววินาทีนั้นเอง ผืนผ้าก็เริ่มเคลื่อนไหวอีกครั้ง ผืนผ้าก็เริ่มเคลื่อนไหวอีกครั้ง มันคลี่ออกกว้าง เหมือนปีกขนาดยักษ์ย้ายที่โอบล้อมท้องฟ้ายามค่ำคืน แสงจากผ้าส่องลงบนเปลวเพลิง เสียงลมพัดแรงแทรกเข้ามา เปลวไฟที่เคยพุ่งสูงกลับสั่นไหวและอ่อนแรงลง ผู้คนหยุดชะงัก สายตาทุกคู่หันมาที่คเชน เสียงซุบซิบดังระงม บางคนชี้ไปที่ผ้าที่โบกสะบัด ด้วยสีหน้าที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัวและประหลาดใจ คเชนยกผ้าขึ้นเหนือศีรษะ เส้นใยสีหม่นกลับเปลี่ยนเป็นสีทองเรืองรอง เหมือนเส้นแสงของดวงอาทิตย์ ประกายสะท้อนกับหยดน้ำค้างที่เกาะอยู่บนหญ้า งดงามจนทุกคนตะลึง เปลวเพลิงที่กำลังลามเลียโรงเก็บเสบียง ถูกแสงจากผ้าดูดซับเข้าไปช้าๆ เสียงไฟลุกโหมกลายเป็นเสียงวิวเหมือนลมสูดลมหายใจ เถ้าถ่านปลิวว่อนไปทั่ว ก่อนจะร่วงโรยลงพื้นอย่างสงบ ผู้เฒ่าของหมู่บ้านยืนมองด้วยแววตาสั่นไหว เสียงของเขาสั่นพร่าเมื่อกล่าวออกมา ผ้าที่เรากล่าวหามาตลอด แท้จริงแล้วมันคือของวิเศษที่สืบทอดจากบรรพบุรุษ มันคือผ้าที่ปกป้องผู้คน เสียงฮือฮาดังกระหึ่ม ผู้คนบางคนคุกเข่าลง บางคนร้องไห้ออกมาเพราะไม่อยากเชื่อสิ่งที่เห็นกับตา คเชนยังยืนอยู่ตรงกลางหมู่บ้าน มือกำผ้าไว้แน่น เหงื่อไหลทั่วตัว หัวใจเต้นแรงไม่หยุด เขายังไม่เข้าใจว่าทำไมผ้าถึงเลือกตนเอง แต่เขารู้สึกได้ถึงแรงบางอย่างที่ผูกพัน ทันใดนั้น ท้องฟ้าเหนือหมู่บ้านเปลี่ยนเป็นสีแดงฉาน เสียงครืนดังลั่นจากภูเขาใกล้ๆ พื้นดินสั่นสะเทือน ต้นไม้เอ็นล้มลงทีละต้น นกและสัตว์พากันบินหนีอย่างโกลาหล ผู้คนกรีดร้องอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่ใช่เพราะไฟ เป็นเพราะเงาดำขนาดมหึมาที่คืบคลานลงมาจากภูเขา รูปร่างคล้ายงูยักษ์ย้ายแต่ไม่มีหัว มีเพียงปากดำมืดที่กว้างเหมือนหลุมอเวจี เสียงดูดอากาศดังหวิวราวกับจะกลืนทุกสิ่งเข้าไป คเชนแทบหยุดหายใจ มือของเขากำผ้าสั่นเทิม แสงสีทองเริ่มสั่นไหว คล้ายกำลังเตือนถึงศึกใหญ่ที่กำลังจะมาถึง เจ้าถูกเลือกแล้ว เสียงกระซิบจากผ้าดังขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้ไม่ใช่เสียงอ่อนโยนเพียงอย่างเดียว แต่เต็มไปด้วยพลังและคำสั่ง คเชนก้าวไปข้างหน้า แม้ขาจะสั่น แม้หัวใจจะเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก เขายกผ้าขึ้นกางออกเต็มที่ เส้นใยสีทองพริ้วไหวราวกับเปลวเพลิงมีชีวิต ผู้คนเบื้องหลังร้องตะโกนให้เขาหนี แต่เขาไม่ถอย ดวงตาของเขาจ้องตรงไปที่เงาดำหมา เสียงในอกดังเพียงคำเดียว ฟู เงาดำพุ่งเข้ามา เสียงแผ่นดินแตกกระจาย ผ้าสว่างวาบราวกับฟ้าผ่า แรงปะทะทำให้ผู้คนต้องยกมือป้องหน้า หมู่บ้านทั้งหมู่บ้านถูกแสงทองปกคลุม แล้วทุกสิ่งรอบตัวก็สั่นสะเทือนอีกครั้ง เสียงกรีดร้องของเงาดังสะท้อนราวกับฟ้าคำราม และในห้วงวินาทีนั้นเอง และในห้วงวินาทีนั้นเอง เงาดำหมาสะบัดร่างบิดเบี้ยวจนพื้นดินแตกเป็นรอยแยก เสียงคล้ายหินภูเขาถล่มดังระงม แรงสั่นสะเทือนส่งคลื่นสะบัดไปทั่วหมู่บ้าน บ้านไม้หลายหลังพังลงกับพื้น ผู้คนร้องกรีดเสียงดังระงมเหมือนฝันร้ายที่กลายเป็นจริง แต่ภายในแสงทองของผ้า คเชนกลับยืนหยัด แม้ฝีเท้าสั่นไหว แม้หัวใจจะเต้นแรงจนแทบทะลุออกมา เขาก็ยังไม่ก้าวถอยหลัง เส้นใยผ้าเคลื่อนไหวเหมือนสิ่งมีชีวิต มันพันรอบแขนขาและลำตัวของเขา เปล่งประกายราวกับเส้นสายฟ้าผ่า ทุกจังหวะหายใจเต็มไปด้วยพลังที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อน เงาดำแผดเสียงอีกครั้ง เสียงต่ำลึกจนเหมือนโลกทั้งใบกำลังสั่นสะท้าน อากาศรอบตัวถูกบีบอัดจนหนาวเย็น ลมหายใจของผู้คนกลายเป็นไอขาว ความสิ้นหวังปกคลุมทั้งหมู่บ้าน แต่ผ้ากลับขับแสงแรงขึ้น มันปล่อยเสียงดังกังวานเหมือนฆ้องศักดิ์สิทธิ์ ทุกคนหันมามองด้วยความตกตะลึง ในขณะที่คเชนก้าวออกไป เท้าของเขาเหยียบลงบนรอยแยกที่กำลังแตกกว้าง แต่ผ้าก็สร้างสะพานแสงรองรับไว้ ไม่ให้เขาตกลงไป เขาเงยหน้ามองเงาดำที่สูงตระหง่าน เหมือนกำแพงทมิฬไม่มีที่สิ้นสุด เหงื่อไหลเข้าตาแสบจนมองไม่ชัด แต่เสียงผ้ากระซิบยังดังอยู่ในหัว จงปล่อย จงมอบความศรัทธาให้ข้าคเชนกัดฟันแน่น เขายกผ้าสูงขึ้นเหนือศีรษะ ทั้งร่างกายเหมือนถูกแสงสีทองห่อหุ้ม เขารู้สึกถึงพลังไหลเวียนในเส้นเลือด ร้อนแรงเหมือนลาวาภูเขาไฟ และเย็นสงบเหมือนสายน้ำในเวลาเดียวกัน เงาดำพุ่งเข้ามาอีกครั้ง ปากขนาดมหึมาของมันอ้ากว้าง ราวกับจะกลืนกินทั้งหมู่บ้าน เสียงลมดูดดังหวิวจนต้นไม้ทั้งป่าถูกดึงรากโค่นล้ม เศษหินและฝุ่นปลิวว่อนเข้าหาปากดำมืดนั้น ชาวบ้านหลายคนร้องไห้ด้วยความสิ้นหวัง บางคนกอดลูกแน่น บางคนหลับตาเตรียมตาย แต่คเชนก้าวไปข้างหน้า เสียงฝีเท้าของเขาดังก้องราวกับท้าทายสวรรค์ ผ้ากางออกเต็มที่เหมือนปีกทองคำ แสงพุ่งขึ้นฟ้าสว่างไสว จนเมฆดำที่บดบังจันทร์แตกกระจาย ในวินาทีนั้น สายฟ้าฟาดลงมาจากท้องฟ้า แต่ไม่ใช่สายฟ้าทำลาย กลับเป็นสายฟ้าที่หลอมรวมเข้ากับผ้า เสียงกัมปนาทดังสะท้อนราวกับโลกแตก ผ้าแปรเปลี่ยนเป็นหอกแห่งแสง พุ่งตรงเข้าสู่ปากของเงาดำ เสียงกรีดร้องโหยหวนดังจนแสบแก้วหู ร่างเงาสั่นสะท้านเหมือนถูกฉีกออกเป็นเสี่ยงๆ พื้นดินสะเทือนหนักจนทุกคนล้มลงกับพื้น เปลวไฟสีทองปะทุขึ้นจากภายในเงาดำ ทะลักออกมาราวกับภูเขาไฟระเบิด ความมืดถูกกลืนกินด้วยแสงสว่าง เงาดำพยายามดิ้นรน แต่ยิ่งดิ้นก็ยิ่งถูกผ้าดูดพลัง เหมือนมดที่ติดใยแมงมุม คเชนกรีดร้องออกมา เสียงของเขาผสานกับเสียงของผ้า ดังกังวานก้องฟ้า จนแม้แต่ผู้คนที่ล้มลงกับพื้นยังรู้สึกได้ถึงแรงสั่นสะเทือนในอก แล้วทันใดนั้น เงาดำทั้งร่างก็แตกกระจาย กลายเป็นเถ้าควันสีดำที่ลอยสลายไปกับสายลม ความเงียบเข้าปกคลุมหมู่บ้าน มีเพียงเสียงหอบหายใจของผู้คนที่ยังเหลืออยู่ ผ้าที่อยู่ในมือคเชน กลับค่อยๆสลายแสงลง เหลือเพียงผืนผ้าสีหม่นเก่าๆเหมือนเดิม มันตกลงในมือเขา เงียบงัน แต่ยังอุ่นอยู่ราวกับหัวใจที่ยังเต้นอยู่ในนั้น ชาวบ้านค่อยๆลุกขึ้น มองภาพตรงหน้าด้วยความอัศจรรย์ ไม่มีใครพูดอะไร เพราะทุกถ้อยคำไร้ความหมายเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้เห็น คเชนยืนหอบหายใจ ร่างกายแทบยืนไม่ไหว เขามองผ้าที่อยู่ในมือ แล้วในใจของเขา กลับเต็มไปด้วยคำถามใหม่ว่า นี่คือเพียงการเริ่มต้นเท่านั้นใช่หรือไม่ ให้ผมเล่าต่อไปจนถึงการเปิดเผยชะตากรรมที่แท้จริงของคเชนและความลับเบื้องหลังผ้าวิเศษเลยไหมครับ นี่คือเพียงการเริ่มต้นเท่านั้นใช่หรือไม่ คำถามนั้นสะท้อนอยู่ในหัวของคเชน ขณะที่เขายืนอยู่ท่ามกลางความเงียบสงัด ดวงตาของผู้คนจับจ้องมาที่เขา ไม่ใช่ด้วยความกลัวอีกต่อไป แต่เต็มไปด้วยความเคารพและศรัทธา ผู้เฒ่าเดินก้าวช้าๆมาหยุดตรงหน้า ใบหน้าเหี่ยวย่นสั่นสะท้าน แววตาของเขาเต็มไปด้วยความเศร้าและความจริงที่เก็บงำมานาน เจ้าถูกเลือกแล้ว คเชน เสียงของผู้เฒ่าก้องกังวานจนทุกคนได้ยิน คเชนหอบหายใจ เหงื่อไหลท่วมหน้า เขายกผ้าที่กลับคืนสู่สภาพหม่นมัวขึ้นดู เส้นใยยังคงอุ่นราวกับมีชีวิต ถูกเลือก เลือกเพื่ออะไร น้ำเสียงของเขาสั่นพร่า ผู้เฒ่าหลับตาลง เหมือนกำลังย้อนความจำไปยังอดีตอันไกลโพ้น ครั้งหนึ่ง บรรพบุรุษของเราได้ทำพันธสัญญากับพลังแห่งผืนฟ้า เพื่อปกป้องหมู่บ้านจากเงามืด พลังนั้นถูกผนึกไว้ในผืนผ้านี้ แต่ผู้ครอบครองทุกคนต้องแลกด้วยบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่ เสียงฮือฮาดังขึ้นรอบตัว บางคนเริ่มกระซิบถามกันว่าแลกอะไร คเชนหันไปมองผู้เฒ่าด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยความกดดัน ต้องแลกด้วยอะไร เสียงของเขาแข็งกร้าวแต่แฝงไปด้วยความหวาดหวั่น ผู้เฒ่าลืมตาขึ้น แววตาสั่นไหวแต่หนักแน่น ชีวิตของผู้ถูกเลือก จะไม่เป็นของตนเองอีกต่อไป เจ้าคือสะพานระหว่างหมู่บ้านกับพลังศักดิ์สิทธิ์ เจ้าจะต้องเป็นผู้ปกป้องไปจนกว่าลมหายใจสุดท้าย คเชนชะงัก คำพูดนั้นเหมือนหินก้อนมหึมาทับลงบนอก ลมหายใจติดขัด มือที่กำผ้าแน่นเริ่มสั่น เขามองไปยังชาวบ้านที่มองเขาด้วยสายตาคาดหวัง และคำถามในใจเริ่มชัดขึ้นเรื่อยๆ นี่คือพร หรือคำสาป ท้องฟ้าเหนือศีรษะยังคงมืดครึ้ม แม้เงาดำได้หายไปแล้ว แต่เมฆหนายังคงปกคลุม ราวกับเตือนว่าภัยครั้งนี้ยังไม่จบสิ้น ในคืนนั้น คเชนนั่งอยู่ลำพังข้ามแม่น้ำ แสงจันทร์ลอดผ่านกิ่งไม้ตกกระทบผ้าที่วางบนตัก เขาลูบมันเบาๆ ความอุ่นจากเส้นใยแทรกเข้ามาในฝ่ามือ เสียงกระซิบที่คุ้นหูดังขึ้นอีกครั้ง เจ้าจะไม่โดดเดี่ยว หากเจ้ามอบใจทั้งหมดให้ข้า หัวใจของเขาสั่นสะท้าน ความเหนื่อยล้าจากศึกยังไม่คลาย แต่คำพูดนั้นกลับเจาะลึกลงไปในจิตใจ เขาหลับตาลง เห็นภาพเงาดำมากมายกำลังคืบคลานจากความมืด ภาพหมู่บ้านถูกกลืนกิน ภาพเสียงร้องไห้ของเด็กเล็ก และภาพตนเองยืนอยู่เพียงผู้เดียวท่ามกลางหายนะ เขาสะดุ้งตื่น ลมหายใจถี่รัว เหงื่อไหลชุ่มทั้งตัว ผ้าบนตักส่องแสงจางๆเหมือนตอบสนองต่อความหวาดหวั่นของเขา คเชนกัดฟันแน่น เสียงในใจดังก้อง หากนี่คือชะตากรรมของข้า ข้าจะยอมรับ แต่ข้าจะหาคำตอบให้ได้ว่า เหตุใดเงามืดจึงไม่เคยสิ้นสุด ขณะนั้นเอง สายลมหนาวพัดผ่าน ผิวหนังของเขาขนลุกซู่ และเสียงใหม่ที่ไม่เคยได้ยินมาก่อน แว่วขึ้นจากความมืดหลังป่า เพราะผู้พิทักษ์ทุกยุคสมัย ไม่เคยรู้ความจริงที่แท้จริงของผ้าเลยสักครั้ง คเชนหันขวับ ดวงตาเบิกกว้าง เสียงกิ่งไม้หักดังกรอบแกรบ เงาหนึ่งก้าวออกมาจากความมืด เป็นชายชราในผ้าคลุมดำ ดวงตาลึกล้ำวาววับเหมือนรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง และร่างนั้นกำลังถือผ้าอีกผืนหนึ่งที่เรืองแสงสีเลือด คุณอยากให้ผมสานต่อให้เผยว่าชายชราผ้าสีเลือดมีความเกี่ยวข้องกับอดีตของผ้าวิเศษอย่างไร และความจริงที่หมู่บ้านไม่เคยรู้มาก่อนหรือไม่ครับ และร่างนั้นกำลังถือผ้าอีกผืนหนึ่งที่เรืองแสงสีเลือด คเชนแทบหยุดหายใจ สายตาไม่อาจละจากผ้าที่อยู่ในมือชายชรา มันเหมือนมีชีวิต เส้นใยสีแดงเข้มเคลื่อนไหวช้าๆ ราวกับเลือดสดที่กำลังไหลวนอยู่ภายใน นั่นมันอะไร เสียงของคเชนแหบแห้ง หัวใจเต้นแรงจนเจ็บอก ขาทั้งสองก้าวถอยโดยไม่รู้ตัว ชายชรายิ้มมุมปาก รอยยิ้มเต็มไปด้วยความลึกลับและเจ็บปวด เจ้าคิดว่ามีเพียงผืนเดียวหรือ ไม่มีผ้าอีกหลายผืน แต่ละผืนถูกสร้างขึ้นเพื่อจุดประสงค์ที่แตกต่างกัน ผ้าที่เจ้าครอบครอง คือผู้พิทักษ์ ส่วนของข้า เขาเงยผ้าสีเลือดขึ้น แสงสีแดงฉานสะท้อนกับแสงจันทร์ คือผู้พิพากษา เสียงกระซิบจากผ้าของคเชนดังขึ้นทันที แผ่วเบาแต่ชัดเจน อย่าไว้ใจมัน ตรงระหว่างคเชนกำผ้าของตนแน่น เหงื่อซึมเต็มฝ่ามือ ความอบอุ่นที่เคยสงบ ตอนนี้แปรเปลี่ยนเป็นแรงเตือนเร่งเร้า เหมือนหัวใจอีกดวงที่เต้นอยู่ในมือ ชายชราก้าวออกจากเงามืด เสื้อคลุมดำปลิวไหวไปตามแรงลม ข้าเฝ้ามองเจ้า ตั้งแต่เจ้าถูกเลือก เจ้าใช้ผ้าได้เกินกว่าที่ใครเคยทำได้ แต่เจ้ารู้หรือไม่ว่า ทุกครั้งที่เจ้าใช้พลังนั้น วิญญาณของเจ้าถูกผูกมัดเข้าไปในเส้นใยทีละน้อย คำพูดนั้นเหมือนค้อนกระแทกกลางอก คเชนสะดุ้ง มือที่ถือผ้าสั่น เจ้าโกหก เขาพูดออกมาเสียงสั่น ผ้านี้ช่วยข้าช่วยหมู่บ้าน มันคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ชายชราหัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะนั้นเต็มไปด้วยความเย็นเยียบ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือกับดักที่สืบทอดมาหลายชั่วอายุคน เจ้าคิดว่าทำไมผู้พิทักษ์คนก่อนๆถึงไม่เคยมีชีวิตยืนยาว เพราะผ้ากินพลังชีวิตของพวกเขาทีละน้อย แลกกับการปกป้องหมู่บ้าน จนกว่าจะเหลือเพียงร่างไร้วิญญาณ คเชนตาเบิกกว้าง ภาพเงาดำที่เขาเพิ่งต่อสู้ เสียงกรีดร้องของผู้คน แสงจากผ้าที่ห่อหุ้มเขา ทั้งหมดประดังเข้ามาในหัว ความสงสัยที่เคยซ่อนอยู่ ตอนนี้เริ่มปะทุขึ้นราวกับไฟที่ซ่อนในเถ้าถ่าน ชายชราก้าวเข้ามาใกล้อีก แสงสีเลือดจากผ้าของเขาส่องลงบนพื้น เงาแดงฉานทอดยาวบิดเบี้ยวเหมือนงู แต่ยังมีทางเลือก หากเจ้ามอบผ้าผู้พิทักษ์ให้ข้า ข้าสามารถหลอมรวมมันเข้ากับผ้าผู้พิพากษา แล้วปลดปล่อยเจ้าให้พ้นจากพันธนี้ เสียงกระซิบจากผ้าของคเชนดังแรงขึ้น อย่าเชื่อมัน อย่าฟังมัน เส้นใยในมือเริ่มร้อนขึ้น เหมือนเปลวเพลิงที่แผดเผาฝ่ามือ คเชนกัดฟัน เลือดสูบฉีดแรงจนหูอื้อ เขามองชายชรา แล้วมองผ้าในมือ ความจริงใดคือสิ่งที่ควรเชื่อ สายลมหนาวพัดแรง แม่น้ำที่อยู่ข้างกายสั่นสะท้าน ผิวน้ำสะท้อนภาพแสงสีทองจากผ้าของเขาปะทะกับแสงสีเลือดของผ้าชายชรา สองสีตัดกันกลางความมืดราวกับสัญลักษณ์ของชะตากรรม ชายชราเอื้อมมือที่ผอมกร้านออกมา นิ้วยาวเรียวสั่นไหว มอบมันให้ข้า แล้วเจ้าจะได้อิสระ คเชนหายใจแรง หัวใจเต้นก้องดังกว่าที่เคย เสียงผ้ากระซิบยิ่งชัดเจนขึ้นจนแทบกลายเป็นเสียงตะโกน หากเจ้าทำเช่นนั้น ทุกสิ่งจะดับสูญ เงียบ ชั่วขณะนั้นแม้เสียงแมลงก็ไม่ดัง ราวกับโลกหยุดหายใจเพื่อรอการตัดสินใจของเขา และในเสี้ยววินาที คเชนก้าวไปข้างหน้า สายตาของเขาแข็งกร้าว เสียงดังออกจากริมฝีปากอย่างหนักแน่น ไม่ ผ้าผืนนี้เลือกข้า และข้าจะไม่ยอมให้ใครพรากมันไป สายตาของชายชราเปลี่ยนเป็นแข็งกร้าวทันที รอยยิ้มลบหาย แทนที่ด้วยเงามืดที่ไหลออกจากผ้าสีเลือด ราวกับหมอกหนาที่เต็มไปด้วยกลิ่นสนิมเหล็กและเลือดสด งั้นเจ้าจะได้รู้ ว่าผู้พิทักษ์ไม่เคยมีวันรอดชีวิตจนถึงวาระสุดท้าย พื้นดินใต้เท้าสั่นสะเทือน เงาแดงแผ่กระจายไปทั่วแม่น้ำ น้ำที่เคยใสกลับกลายเป็นสีขุ่นคล้ำราวกับเลือด ดวงตาของคเชนเบิกกว้าง เมื่อเห็นบางสิ่งค่อยๆโผล่ขึ้นมาจากเงาใต้ผืนน้ำ อยากให้ผมเล่าต่อให้สิ่งที่โผล่จากน้ำเป็นวิญญาณผู้พิทักษ์รุ่นก่อน ที่ถูกผูกไว้กับผ้าสีเลือดหรือให้เป็นอสูรโบราณที่ผ้าผู้พิพากษาใช้ควบคุมดีครับ ได้เลยครับ ผมจะเขียนตอนจบเพื่อปิดเรื่องอย่างสง่างาม และยังคงความเข้มข้นน่าติดตามของบรรยากาศเรื่อง เงาใต้ผืนน้ำปั่นป่วน ฟองน้ำผุดพรายขึ้นราวกับหม้อเดือด สิ่งที่โผล่ขึ้นมาไม่ใช่อสูร แต่เป็นร่างวิญญาณมากมาย ชายหญิงในชุดโบราณ แววตาเศร้าและว่างเปล่า พวกเขาคือผู้พิทักษ์รุ่นก่อน เสียงคร่ำครวญของวิญญาณดังก้อง บางร่างถูกพันธนาการด้วยเส้นใยสีเลือด พวกเขาถูกผูกมัดไว้กับผ้าของชายชรา กลายเป็นพลังที่เขาใช้หล่อเลี้ยงชีวิต คเชนยืนนิ่ง ดวงตาเต็มไปด้วยความสับสนและเจ็บปวด นี่คือชะตากรรมที่เขาจะต้องเป็นเหมือนพวกเขาหรือ เสียงผ้าในมือเขากระซิบสั่นสะเทือน เจ้ามีทางเลือก เจ้าต้องตัดขาดวงจรนี้คเชนกำผ้าแน่น เลือดซึมออกจากฝ่ามือ เขามองวิญญาณที่ถูกกักขัง แล้วหันไปสบตาชายชรา ข้าไม่ยอมเป็นเช่นเจ้า ข้าไม่ยอมให้หมู่บ้านนี้กลายเป็นเครื่องสังเวยอีกต่อไป เขาชูผ้าสีทองขึ้นสูง เส้นใยปลดปล่อยประกายสว่างเจิดจ้า แสงนั้นอบอุ่นราวกับแสงอาทิตย์แรกยามรุ่งอรุณ ค่อยๆแผ่คลุมร่างวิญญาณที่ร้องโหยหวน เส้นใยสีเลือดที่พันธนาการพวกเขาเริ่มขาดทีละเส้น เสียงโซ่ตรวนแตกสะท้อนก้องไปทั่วหุบเขา ชายชรากรีดร้อง ไม่ เจ้าไม่มีสิทธิ์ทำเช่นนี้ เขายกผ้าสีเลือดขึ้นหมายจะสกัด แต่แสงทองกลับรุกไล่ ทุกย่างก้าวของคเชนเหมือนฟ้าคำราม ทุกสายตาของวิญญาณค่อยๆเปลี่ยนจากเศร้าเป็นสงบ จนกระทั่ง แสงสุดท้ายปะทุขึ้นกลางท้องฟ้า หมู่บ้านทั้งหมู่บ้านสว่างไสวเหมือนกลางวัน วิญญาณทั้งหมดถูกปลดปล่อย พวกเขายิ้มอย่างสงบก่อนค่อยๆจางหายไปกับสายลม ผ้าสีเลือดในมือชายชราร้องกรีด เส้นใยแตกสลายเป็นฝุ่นแดง ชายชราทรุดฮวบ ดวงตาเต็มไปด้วยความว่างเปล่า ก่อนร่างจะหายไปเหมือนควันคเชนทรุดลงคุกเข่า หายใจหอบหนัก ผ้าผู้พิทักษ์ในมือกลับเงียบสงัด มันไม่ได้กระซิบอีก แต่ความอบอุ่นยังคงอยู่ เหมือนกำลังบอกว่า พันธะสิ้นสุดแล้ว รุ่งอรุณมาถึง หมอกยามเช้าลอยอ้อยอิ่งเหนือหมู่บ้าน เสียงนกร้องแทนที่เสียงคร่ำครวญแห่งความมืด ชาวบ้านออกมามุงรอบคเชน สีหน้าเต็มไปด้วยความตื้นตัน ผู้เฒ่าก้าวออกมา ยกมือขึ้นพนม เจ้าคือผู้ที่ยุติวงจรแห่งการสังเวย เจ้าคือผู้พิทักษ์ที่แท้จริง คเชนลุกขึ้นอย่างช้าๆ เขามองไปยังผ้าสีหม่นที่เงียบสงบในมือ แล้วหันไปมองผู้คนที่ยืนอยู่ตรงหน้า รอยยิ้มจางๆปรากฏบนใบหน้าอ่อนล้า ไม่ใช่ข้าเพียงลำพังหรอก แต่เป็นทุกคนที่ศรัทธาในแสงสว่างนี้ต่างหาก แสงแดดอุ่นของเช้าวันใหม่ส่องลงมา ผ้าผู้พิทักษ์พลิ้วไหวเบาๆ เหมือนโบกลาอดีตที่มืดมน และต้อนรับเส้นทางใหม่ของหมู่บ้าน เส้นทางที่ปราศจากคำสาป และเต็มไปด้วยอิสรภาพแท้จริง จบ คุณอยากให้ผมเขียนบทสรุปสั้นๆ แบบคติสอนใจต่อท้ายเหมือนนิทานโบราณที่ทิ้งข้อคิดให้ผู้อ่านไหมครับ